นี่ครับ ตัดรากนะครับ รากมันยาวมากเลยเนี่ย มันมันก็โตช้านะ ก็คิดอยู่ว่าจะตัดยังไงมันมันขด เนี่ยมันมันแข็งแล้วมันโตช้า รากไม่เสีย ให้ดูหน้าตาราก ดึงได้ก็ดึงไป นี่ ตัดไปก่อนจะได้ดูง่ายๆ ตัดที่จำเป็นก่อน อย่างนี้ก็ต้องก็ต้องตัดไปแล้ว อย่างเงี้ยตัดตัดตัดไปเลย ไม่ต้องกลัวตายหรอก
ที่มันเป็นฝอยๆอ่ะ
อืมตัดฝอยๆไปก่อน ส่วนตรงนี้เห็นง่ายขึ้นว่าเราสมควรจะตัดหรือเปล่า เนี่ยดูจะได้เห็น เนี่ยมันพันกัน มันดูแล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้ว เห็นไหม ตัดทิ้งแม่งไปเลยจบเรื่อง <laughs> ให้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น นี่ตัดไปเลยครับ นี่ก็พิจารณาทีตัดดีไหม อ่า ใช้มีดขวานดีกว่า
โอ้
นี่มีดขวาน
โห
ถ้าเราเอาชัวร์ๆนะ เราก็ต้อง ใช้แอลกอฮอล์ เดี๋ยวหยิบแอลกอฮอล์ก่อน อ่า แอลกอฮอล์ เสกมา ปุ๊บ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เนี่ย เราควรทำความสะอาดใบมีด ฆ่าเชื้อโรคก่อน อืม อันนี้มันดีกว่าใช้กรรไกร มันคม ปุ๊บ โอเค เอาอีกไหม
อืม ตายไหมเนี่ย
นี่เฉือนคมๆไปเลย นี่มันมีรูด้วยไหม
อืมเหมือนมันผุนะ
เออ มันมันเป็นฟันผุเปล่า <laughs> ตัดเข้าไปอีก
หายแล้ว พอแล้ว
โอเค ประมาณนี้ก็พอละ กลัวตายเหรอ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันตาย
โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เราก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์ ให้มันแห้งสนิท ก่อนทิ้งเราก็ทายาเร่งรากไปหน่อยหนึ่ง นี่ ตัดตัดให้หมดเลย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะหายาเร่งรากมาจุ่มให้ดูนะครับ